ตื่นกูสองเมียเลยมัน
โอ้ยพี่น้อง นั่งถึงมอง คนนี้
เลือดลุงน้องเลยบัด
โอ้ย
โอ้
ครับผมถึงหมายแล้วพี่น้อง บ่าวต้องมาถึงหมายแล้วพี่น้อง นะครับ
ที่นั่นทุบๆนี่นะครับลูกชายเฮามือคนมือเฮาได้ตัวนึง
บ่
บักด้อยกับน้ำเสยเนี่ยทั้งน้ำทั้งตื่น เต่าอยู่ซะนั่นแหละ
ไปเจ้านำทางข่อย
นี่แม่นี่
โอ้ยเนาะก็เจ้าเรียนเครื่องบิน เรียนโดรน มันก็เลี้ยวโลดแล้วขันบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้ได้หมอสุดยอดเลย
โอ้สุดยอดดีเลย
ยังไงเอาไปเกี่ยวต้องสอบ
โอ้ยหมอพี่นั่นเด็กง่อยอยู่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยในหลังคา
เอาคนนี้สี่บอกเลยว่าคน
เออ
นั่นคือเราบอกนึง
บ่
ไปเหนือเอามาเหมาะเลย เฮ้ยลมเลย
โอ้ เอา
เอามองทีเดียวเห็นนกตัวไก่
เออ
นั่งเงิน
เรียกเลยเรียกเลย
มันมือ เรียกเฮ้ยโอ้หาหมองหมองตรงตัวเรื่องเขาเลยยากของเขาเนี่ย
เออเอาเลยเอาเลยเจ้า ก็สิใส่นี่แหละนี่
เฮ้ย ไปแล้วไปถึงแล้ว มันปลามันถึงเราบ้าง
โอ้นั่นเด็กง่อยอยู่สายไฟ
ไหน
นั่น
บอกนึงว่าแล้วกูกระสีน้ำลง
<laughs> บ่
เปิดฝาไว้นกเขาเห็นบ่เลย
บักได้มานั่น
บักนั่นละบักโตตายละ
โอ้ว่านบักรวย
บ่เอาไว้ทะเลอยู่บ้าน เทพว่าแต่มาหลายคนไม่ได้เปรียบนะ ว่ามันแน่นอนอยู่
เหลี่ยมมาให้เนี่ย
กระโจม
เออเดี๋ยวสิขอเราดอกเรามีอยู่สองอันนี่มัน
เอา สามหมุนได้ไอ้เฮ็ดไปหันเอาไปเล่าเหรียญตัวเราอยู่ไอ้กระบอกอยู่ไปใส่มือว่านไอ้ไปเห็น ไปคุ้มปีนต้นไม้ไหม ไอ้เลยว่าโอ้ย เดี๋ยวเสียวให้ดอกเร็วขึ้นนั่นตุ้มเก่าซุ่มเฮารีดมันขาดบ่นั่นหรอให้ชุดหนึงครับเดี๋ยวสิเอาโจมมาให้เด้อดอก
เออ เนี่ยมึงข่อยได้เฮ็ดจังซี่แหละติ
เออผู้เฒ่าตามที่ผมเฮ็ดนี่ผู้เฒ่าเขาเอาเหรียญสีมัดในเมืองอย่างนี้ว่าซั่นดอก
อืม นี่เด้พี่
เขาเลยว่าเออ พอเนี่ยพอมีเงินเอาแต่โอ้บ่มีบ่เอาดอก
อืม
ไม่เรียนเลยเรียนผมบ่อยากให้ขึ้นกันดอกเห็นผู้เฒ่าเขาเจ้าเหรียญเขาเจ้าเหรียญจังซี่ในเมืองว่าซั่นดอก
โอ้
ถึงว่าโอ้ยซ่อนอย่างนั้น
โอ้
ตื่นกูสองเมียเลยมัน
โอ้ยพี่น้อง นั่งถึงมอง คนนี้
เลือดลุงน้องเลยบัด
โอ้ย
โอ้ โอ้ซื้อนี่กันนี่บ่ล่ะทั้งหัวกูนี่ นำกูอีกแล้วเด้อ
เสียดายบินก่อน โอ้ บินช้ากว่านี้แพ็คคู่เลยพี่น้อง เร็ว เร็ว ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ เกือบลุ้นแพ็คคู่พี่น้อง บินก่อนซื่อๆ คันบ่บินนี่สวยเลยล่ะพี่น้อง แพ็คคู่เลย ลายก็สวย ลายก็งามอยู่เด้พี่น้อง อีกตัวหนึ่งก็ย่างเข้ามาเลยพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้บิน บินขึ้นก็เลยตื่นเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ